Hello EP Lesson number 24 โอเค บทเรียนที่ 24 ครอบครัว ช่วยเหลือ ลำเอียง เปิดมาก็ลำเอียงเลยเนาะ ก็สิ่งที่เขาทำไง ลำเอียง เอาเงินไปใครก็ไม่รู้ ให้บุคคลอื่น แต่คนในครอบครัวไม่ให้ค่ะ เป็นอะไรของมึง มึงคิดอะไรอยู่ คนที่ทำบัดซบแบบนี้นะคะ หมายถึงบุคคลที่สามนะคะ ทำแบบเนี้ย มึง เพราะว่ามึงมาจากนรกไง มึงก็เลยต้องการกลับไปนรก เนาะ คิดถึงนรก เนี่ย มึงก็ได้ไป อะไรก็แล้วแต่ของใครที่แย่งไปแล้ว ไม่เป็นไร ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ตอนนี้สะใจเหรอ รอดูผลสะท้อนย้อนกลับนะจ๊ะ รับให้ได้แล้วกันนะ ถ้าผลสะท้อนย้อนกลับไปนะ ถ้าผลตีกลับไปนะ ถึงเวลานะ มึงรับให้ได้นะ นะ นั่นแหละ ถึงวันนั้นแหละ สะใจมึงอ่ะ มึงชอบแบบนั้นใช่ปะ มึงรอดู มึงนั่ง มึงยืนเท้าสะเอวไปเถอะ หัวเราะไปเถอะตอนเนี้ย มึงรอดู มึงหนีได้ มึงหนีได้ มึงหนีเวรกรรม มึงหนีไม่ได้หรอก หัวเราะไปเถอะ มึงกับกู แล้วก็มันอะ ไม่ได้มาเจอกันอีกหรอก เพราะว่ากูไปสวรรค์ค่ะ มึงสองตัวเหรอ ตกนรก ปีนต้นงิ้ว กระทะทองแดงนะ เช่าไว้ให้มึงละ ซื้อไว้ให้มึงละ ตามสบายนะคะ แหวกว่ายปีนให้สบายนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับการกระทำของมึงและก็มึงด้วยนะ อย่าร้องนะ กรรมตีกลับอ่ะ อย่าพากันร้อง แค่นั้นเอง อ๋อ เปล่าค่ะท่านค่ะ พูดถึงบุคคลในไพ่ค่ะ หรือแบบกำลังอินค่ะ กำลังอิน โอ้ยนะ เขาจะเป็นผู้กำกับ แล้วก็ต้องแบบเรียนเป็นนักแสดงเงี้ย ก็ต้องแบบเข้าถึงในบทบาทอะไรเงี้ย แบบเผื่อคุณพจน์อานนท์เขาแบบเปิดมาเจออะไรเงี้ย อุ๊ย คนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะให้ไปแสดงเป็นแบบ เป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยนะคะผม คุณพจน์อานนท์อยู่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พอได้ไหมคะ นี่ไง เพราะสิ่งที่ให้ไง ให้ไม่เท่าเทียม คนในครอบครัวไม่ให้ค่ะ แต่เอาไปให้ใครไม่รู้ ประชด เพราะอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ทันคิด หรือคิดนั่นแหละ แต่เจตนา แต่ดูไปแล้วเจตนา <sighs> เธอคือโลกทั้งใบของฉัน ใครอ่ะ ใครที่โลกทั้งใบของเธอเหรอ คนใหม่ <laughs> ผู้หญิงที่เขาเจอไง คนที่เขาเจอใหม่ๆไง เขาบอกว่า เธอคือโลกทั้งใบของฉันไง <laughs> เป็นไงโลกทั้งใบ โดนหลอก สะใจไหมน้อง โอ้ย อีนี่มันก็มีผัวอยู่แล้ว โอ้ย อีนี่ก็ ปล่อย ปล่อย นี่แหละ เขาเรียกว่าคน หลง กำลังหลงในความแบบ โอ้ย บ้าโยไง คนก็ชม โอ้ย ใจดีจังเลย กูท้าอะไรเงี้ย อะไรเนี่ย สบายชม บ้าโย มีผัวกันทั้งนั้นน่ะ ที่เข้ามา ไปมีอะไรกับเขา เขาก็มีผัว แต่ว่าไปสร้างบ้านสร้างอะไรนี่นะ เขาก็มีผัวอยู่นะ แต่คือโดนเขาหลอกแบบไม่รู้ตัวไง เขาก็บอกว่าพี่ชายอะไรเงี้ย ก็เชื่อไง พี่ชายก็พี่ชาย น้องชายก็น้องชายไง นั่นแหละ ไปไหนก็ หรืออาจจะไปไหนด้วยกันก็ขับรถอะไรก็ โอ้ พี่ชายไง น้องชายอะไรอย่างเงี้ยไง เฮ้ย อย่างงี้บักปึกเฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่บักปึก <laughs> เอา ยังไม่เคยเรียนรู้ เรียนรู้ไป นี่แหละ ไม่มีประสบการณ์ของ เพราะว่าบุคคลนี้เขาหล่อ ใครๆก็เข้าหา คือ แต่เขาไม่รู้ไงว่า บุคคลที่เข้าหาเนี่ยคือผลประโยชน์ เขาไม่รู้เลยว่าบุคคลเนี้ยมีผัวอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่เขากำลังเอาเงินไปลงทุนตรงเนี้ย กับผู้หญิงอ่ะ คือเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะโดนผู้หญิงคนนี้หลอก เอาไปปลูกบ้าน ใช่ไหม เงินก็เงินเกษียณเขานะ เงินมรดกหรือเงินเก็บ อาจจะเป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อกับแม่ เก็บไว้ให้ หรือเงินแบบ เงินที่แบบประกันชีวิตอะใช่ไหม ที่แบบ หรืออาจจะเงินเก็บของพ่อของแม่เขาเก็บไว้ให้ แล้วก็เงินบำเหน็จบำนาญอีกอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาลงทุนกับผู้หญิง แล้วไม่ให้คนเก่ารู้ด้วยนะ เอามาลงทุนแล้วก็แบบ คือกะจะถ่ายเทเงินจากตรงนั้นมาตรงเนี้ย คือความคิดเขาฉลาดไง เอามาถ่ายเทใช่ปะ เพื่อที่จะปลูกบ้านแล้วก็ปลูกเป็นห้องเช่าใช่ปะ ให้คนเช่า กรรมเริ่มจะทำงานแล้ว เดี๋ยวก็ พอทำทุกสิ่งอย่างให้เขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาก็เผยธาตุแท้ออกมา เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่สำเร็จ ยังไม่เกิดผลใช่ปะ เขารอให้มันสำเร็จสมบูรณ์ก่อนไง ก็เอาอะไรให้เซ็นก็เซ็นเนาะ รู้หรอกว่าเอาอะไรให้เซ็น ใช่ไหม ใครว่าไปแอบแต่งงานกับใครวะ เห็นลงในเฟซอ่ะ มันแปลกๆนะ เขาบอกว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ แล้วคนที่แต่งงานแล้วอ่ะ ได้คุยกับเราไหม ท่านแบบนี้เขาประมาณว่าอะไร เขาประมาณแบบว่า เราแต่งงานกันแล้วนะ ก็คือ เขากับบุคคลนั้นแต่งงานกันแล้วนะ แล้วเขาประมาณว่า แล้วคนที่เราแต่งงานด้วยอ่ะ ได้คุยกับเราหรือเปล่า ก็คือประมาณว่า บุคคลนั้นผู้ชายคนนั้น มีผู้หญิงสองคน คือแอบหนีไปแต่งงานกับอีกคนนึง แล้วก็เลยลงเฟซไปชดใช่ปะ วิมันจดทะเบียนซ้อนได้เลยเหรอ แต่ถ้ากรณีที่หนึ่งเราแต่งงานที่ต่างประเทศใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนั้นเขาไม่เคย แต่สองคนนี้เขาไม่เคยแต่งงานที่เมืองไทยเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำได้ใช่ปะ เพราะว่าบางที คืออำเภอเขาไม่รู้ไงใช่ว่ามันไฟเอาไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าอันนั้นก็คือแต่งงานที่ต่างประเทศใช่ปะ กับอีกบุคคลหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่รู้ไง มันไฟเอาไม่ได้ใช่ปะ มันแปลกๆนะบุคคลเนี้ย แต่ไม่รู้ใครเป็นบุคคลปริศนานะ โปรรูปโปรไฟอะไรก็ไม่มีนะ มีเป็นรูปแบบ เป็นรูปเหมือนรูปการ์ตูนอะไรเงี้ย แบบผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันอะไรเงี้ย จับมือกัน มีช่อดอกไม้แล้วก็ เขียนแคปชั่น เราแต่งงานกันแล้วนะ รู้หรือเปล่า แล้วก็ประมาณ แล้วก็พูดต่ออีกว่า เขียนต่ออีกว่า แล้วคนที่เราแต่งงานด้วยอ่ะ ได้คุยกับเราหรือเปล่า มันก็ต้องสื่อว่าผู้ชายคนเดียวกัน แต่หมายถึงว่าผู้ชายคนเนี้ย คนที่ไปแต่งงานกับเขาอ่ะ คือเป็น คนเดียวกับของบุคคลนี้ แต่มันเป็นในเฟซเราไง แน่จริงเปิดเผยตัวตนมาสิ กูจะดูเหมือนกันว่าใคร มันแปลกๆนะ อ่ะ อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ จะเป็นใครก็แล้วแต่หรือสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ใช่หรือเป็นบุคคลอื่น หรือถ้าเป็น บุคคลที่ กำลังอยู่กับ คุณนายโทนไทยแลนด์ก็ ขอแสดงความยินดีนะคะ ก็คือหนึ่งบาปของคุณสองคนนะคะสำเร็จแล้ว สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว แล้วก็อีกไม่ช้าไม่นานคุณก็จะได้ไปนรกแล้วนะคะ กระทะทองแดง ต้นงิ้ว ก็รอคุณสองคนอยู่นะคะ ก็ขอให้มึงสองตัวสนุก นี่ เธอ มันยังทำกับฉันได้เลย แล้วมึงจะเหลือเหรอ ถามจริง ทำไม มีคนใส่เหรอ โอ้โห คุณใส่มึง กระจอกมาก คุณใส่มึงอะเด็กๆ ทำไม ทำต่อเหรอ กูรู้นะมึงทำอยู่อ่ะ กูรู้ ทำไมกูจะไม่รู้ว่ามึงทำอยู่ ดูถูกครูบาอาจารย์กูเหรอ นี่ ถึงนะคะ ถึงท่านที่ทำคุณใส่ให้นะคะ ท่านเปลี่ยนข้างก็ได้นะ ถ้าท่านมาอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป๋าทิพย์นะคะ สวดมนต์ให้ทุกวันนะคะ แผ่บุญแผ่กุศลให้ท่านทุกวัน หลังจากชีวิตความตาย แล้วอีหานั้นนะมันจะทำให้ปะ ใครอายุยืนกว่ากัน นี่ค่ะ อายุยืนกว่า นั่นเหรอ ไอ้พวกมีชู้ว่ามันไอ้พวกแอบแทงข้างหลังคนอื่นอ่ะ อุ้ย มันอยู่ไม่นานหรอกชีวิตมันอ่ะ นี่ อยากได้บุญต้องมาทางนี้นะ เปลี่ยนไส้นะ เอาวิชามาทำให้มันเกิดบุญบารมีดีกว่าไหมครับท่าน นะ ดีกว่าเอาไปทำอะไรแบบนั้นน่ะ ไปทำให้กับผู้คนอิจฉาริษยา ทำให้คนอื่นเขาเจ็บกับปวด ท่านรู้ตัวเปล่า ว่าท่านกำลังสะสมบาปให้กับตัวท่านเอง ท่านทำให้บุคคลอื่น ปวดหัวปวดท้อง คลื่นเหียนอาเจียน นอนไม่ได้ เพราะคุณเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆกับบุคคลที่คุณไม่รู้จัก เอามาให้ ให้คุณทำให้ บาปคุณนะบาปนะ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะ คุณทำให้เขาปวดหัวขนาดไหน ตายไปคุณก็รู้นี่ ว่ามันต้องเป็นพันๆเท่าใช่ไหม ทำไมยังทำอ่ะ เปลี่ยนทีมเปล่า มาเปลี่ยนทีมอยู่ฝั่งทีมป่าทิพย์นะคะ อันนี้พูดถึงเฉพาะบุคคลในไพ่นะคะ บุคคลอื่นไม่เกี่ยวนะครับท่าน เฉพาะเรื่องราวของในไพ่ค่ะ โปรดวินิจฉัยด้วยค่ะ รับฟังนะคะ นะครับผม ไม่ใช่ฟังไม่จบคลิปแล้ว เอาไปตัดต่อไปตัดตอนทำให้บุคคลเจ้าของคลิปเขาเสียหาย กูฟ้องนะ กูบอกไว้เลย กูไม่รู้จักใครหรอก แต่ก็ อะสิ ไม่มีความยุติธรรมบนโลกมนุษย์ก็ให้มันรู้ไป ไม่เป็นไร จะไปเจอกัน ในนรก อะสิ เอื้อมมือคว้าดาวตอนนั้นน่ะไม่ทันแล้วนะ ว่ายังไงคะ เปลี่ยนได้ตอนนี้เปลี่ยนเด้อ นะ มาเข้าข้างปาทิพย์นะ ได้บุญด้วยนะตอนตายไปนะ สร้างกรรมดีตอนนี้นะครับท่าน สร้างบารมีตอนนี้เดี๋ยวผู้คนก็หลั่งไหลมา หาท่านเองใช่ไหมล่ะ ทำไมล่ะทำไมต้องไปทำให้คนอื่นเขาเจ็บเขาปวดด้วยล่ะ เออแล้วถ้าเป็นลูกเป็นหลานท่านล่ะถ้ามีคนมาทำให้ลูกหลานท่านเจ็บท่านปวดอะท่านรู้สึกยังไง เห็นไหมท่านยังรู้สึกเลยเออใจเขามาใส่ใจเรา เงินมันต้องกินต้องใช้เข้าใจอยู่ เออแล้วถ้าไม่มีไปยืมมันมันให้ปะล่ะ หรือว่า ก็เป็นลูกหลานท่าน ตัดกรรมซะ นะครับท่านตัด พูดถึงบุคคลในไพ่นะครับผม บุคคลในไพ่ ครับผม เออ ในเรื่องในไพ่ค่ะ พูดถึงบุคคลในไพ่ค่ะคนอื่น ไม่เกี่ยวค่ะ แค่เรื่องของฉันค่ะ เนี่ยค่ะ เข้าใจไหมเออ คนโตก็คุยครั้งเดียวก็รู้เรื่องนะ นั่นแหละ ฉันไม่ได้ว่าใครทั้งนั้นฉันพูดในเรื่องไพ่ของฉัน และบุคคลที่ มันทำอะไรใส่ฉัน และตอนนี้ก็ยังทำอยู่มึงคิดว่ากูไม่รู้นะ อี ฮึ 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 อาเซมึง ฮึ มองอยู่ มอง ใส่ชุดสีแดงด้วยนะมอง บุคคลที่สองทำไมมึงจะทำไมกู ฮะ เดี๋ยวเอ้ยทำได้แค่คนแค่นั้นแหละมึงแล้วยิ่งกับผู้ชายก็ทำได้ผู้ชายมันหัวอ่อน มันธาตุลมทำง่ายหัวอ่อน ทำกูเหรอมึงสิ่งที่มึงทำอ่ะมึงเตรียม รับคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่า เล่นคุณใส่มนต์ดำเหรอ อี อ๋อขอโทษค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ อ๋อว่าอีนี่ค่ะเนี่ยอีนี่ มันชอบเล่นคุณใส่ อย่าคิดนะว่าไม่รู้อ่ะส่งอะไรมาขู่กูอ่ะ คิดว่ากูไม่รู้นะว่าเป็นมึงอ่ะ สำเร็จ สำเร็จเลยเหรอ อ๋อเงินแย่งเงินไปได้อ๋อสำเร็จเรื่องการแย่งเงินไปได้ ก็ไม่เป็นไรก็แย่งไปเถอะมันไม่ใช่เงินของเธอ เดี๋ยวเธอก็ต้องชดใช้คืนเป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะ หรือคนที่เอาของเขาไปนั่นเหรอ เขาอาจจะได้เยอะยิ่งกว่ามึงอีก มึงแย่งอะไรเข้าไปเหรอ แย่งทุกสิ่งอย่างไปจากเขาใช่ไหมเขาจะได้กลับมา ล้านเท่าตัวค่ะ เหรอ <laughs> นี่ไง เขาได้กลับมาเป็นล้านเท่าตัว เนี่ย ยังไม่กล้าโผล่หน้าออกมาให้เห็นด้วยนะ เนี่ยกล้าทำคุณไสยใส่เขานะแต่ไม่กล้าโผล่ แม้แต่ในไพ่เนี่ยไม่กล้าโผล่ออกมาให้เขาเห็นนะดูดิดูมันทำแต่มีเยอะเย้ยนิดนึงอันเนี้ยคือการเงินคือแย่งไปได้ไง ไม่กล้าออก แม้แต่ในไพ่ก็ไม่กล้าออก <laughs> อิจฉา อิจฉาที่บุคคลเนี้ยมีทุกสิ่งอย่างเฮ้ยเราเรื่องไพ่เราก็อินไปด้วยไง ต้องแบบให้มันอินไงอิน ต้องเข้าถึงจิตวิญญาณ ฮะ ไม่กล้าออกจริงด้วยดิดูดิไม่ออกเลยนะผู้หญิงอ่ะ เฮ้ยมึงอย่าหลบสิ กล้าๆหน่อยสิ ใครอยู่ที่มาตาโดนะถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ ถ้าเห็นนะแอบถ่ายรูปมาให้หน่อยสินะ ใครก็ได้เห็นนะแอบถ่ายมาให้ดูหน่อย อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงอะนะ มันแปลกๆนะใน Facebook เราอะ มันก็ มันทำแม่งทำแม่งนะ คนเราคิดดีทำดีนะเจีย ทำคนมีศีลนะมึงระวังเหรอ ว่าไงคนทำของค่ะ คุณ คนทำของอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหคนทำของก็ไม่ออกเว้ย แล้วพากันหลบเว้ย <sighs> บอกไว้เลยนะ ต่อไปเนี้ยทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแหละบุคคลเนี้ย เพราะว่า เขา ไม่บอก secret อันนี้ในเรื่องในไพ่เด้อนี่นะ เราก็ต้องแบบดึงจิตวิญญาณของเราไปที่ท่าน แล้วก็ดึงท่านมาที่ตัวเราโอ๊ยไอ้นกตกใจหมดเลย คนได้วันมา โอ้ย คุณพระตกใจนก <laughs> ลงไปกินข้าว เอาข้าววางในซิงค์ไง โอ้ย ตกใจหมดเลยเองอะ ทำเขาตกกระจาย เออ คนก็ตกใจนก นกก็ตกใจคน <laughs> อ่ะ โอเค มีใครเคยโดนปะ คาถาของ ปู่ฤาษีลิงดำใช่ปะเพชรสะท้อนท่องนะ 10จบก็ได้ ต่อครั้งต่อวันท่องไปเถอะ ไม่รู้ว่าท่องกี่จบนะ แต่เราท่อง10จบ ไม่รู้อะ เราชอบท่อง10จบ หรือถ้าบทไหนที่แบบท่องแล้วแบบ อาจจะยากหน่อยอะไรเงี้ยก็ ถ้า มีเวลาก็จะ ถ้ายังไม่มีเวลาก็จะท่องพยายามท่อง3จบ หรือไม่ได้ท่องแต่ถ้าบทคาถาไหนที่ท่องยังไม่คล่องก็จะ พยายามหาเวลาว่างแล้วก็ท่อง หรือก็เปิด ใน YouTube ก่อนรอบสองรอบแล้วก็พยายามท่องตาม ท่องตามแล้วก็เพราะว่าจะดูว่า สวดถึงตรงไหนแล้วก็ค่อยหยุดแล้วก็สวดต่อแล้วก็หยุดเนี่ยนะใช่ไหมจับจังหวะ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วแหละเนี่ย เมื่อก่อนทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ทำย้อนกลับ กลับขนาดไหนเหรอ ถามว่ากลับขนาดไหน โอ้ยของที่อยู่ในกระเป๋ามึงเหรอเสื่อมหมดแล้วมึงจะบอกให้เขาไม่อยู่แล้วไปหมดแล้วก็ไปเกิดกันหมดแล้ว เมื่อกี้เราถามว่าอะไรนะ ถามว่าของเสื่อมหรือยัง ไป The Lover ออก The Sun The Lover พยายามเขามีความพยายาม แต่ว่าจะทำให้แบบผู้ชายรักผู้ชายหลง ถามว่าหลงไหมก็หลง ก็หลงเนี่ยเอาเงินไปให้หมดอ่ะ ก็เอาไปเถอะ อะไรที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็พอถึงเวลาจังหวะ ตอนนี้อาจจะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าอ่ะแต้มบุญ แต้มบุญขึ้นหรืออาจจะทำชั่วขึ้น บางคนนะทำชั่วขึ้น บางคนทำชั่วไม่ขึ้น สังเกตนะ คนจิตใจดีมีศีลทำชั่วไม่ขึ้นค่ะ แต่ถ้าคนชั่ว ถ้าทำชั่วนะ ทำชั่วขึ้น นั่นแหละให้สังเกตดีๆ นี่แหละ และอีนี่ก็ทำชั่วขึ้น คนทำชั่วไม่ขึ้นก็คือคนมีศีล เพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่อยากให้ทำชั่วค่ะ อยากให้หลุดพ้นปลดปล่อย ปล่อยวาง ถึงเวลาก็ เดี๋ยวสำเร็จเอง ของพวกนี้มันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่เชียว มา เดี๋ยวดูว่า มันมีนะ เธอดูสิเนี่ย เธอดูสิอะไรขึ้นเนี่ย เนี่ย เธอดูสิ Wheel of Fortune ขึ้นอ่ะ โชคชะตามาแล้วนะคะ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ อะไรที่เธอสร้างอ่ะ สิ่งที่เธอทำมันก็จะเป็นโชคชะตาของเธอเอง ทำสิ่งดีก็ได้โชคชะตาดี ทำสิ่งไม่ดีโชคชะตาก็ นั่นแหละ เข้าใจอยู่นะว่า ฉันเข้าใจว่าเธอชั่วไง เลยทำบุญ เลยทำบุญ ทำบุญไม่ขึ้น ทำบาปขึ้น ขอแสดงความ ยินดีด้วยนะ กับสิ่งที่เธอกระทำ เกิดมาเขาให้มาสร้างบุญบารมี มาอิจฉา เห็นคนอื่นเขามั่งมีก็อิจฉาริษยาอยากได้ เพราะตัวเองไม่มีไม่ได้ อยากมีอยากได้ก็ต้องสร้าง ไม่ใช่มาทำคุณไสย แล้วก็แย่งชิง ใครสอนมึง ฮะ ใครสอนมึง และสิ่งนี้จะอยู่กับมึงตลอดไปทั้งชีวิตเหรอ มึงคิดเหรอ แล้วถ้าทำแบบนี้นะ แล้วถ้าวันหนึ่งนะ มึงหมด มึงไม่เอาใครจริงๆนะ มึงอะ มึงก็มีผัวอยู่แล้วนะ ทำไมจะไม่รู้ เปิดไพ่ก็รู้ ว่ามีหรือไม่มีอะ <laughs> โอ้ไอ้นี่ก็ควาย ควาย โอ้ย อะไร นึกว่า ถวาย ถวาย เออ บเกียวเด้อ บเกียวเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ใครอย่าแกล้งฉันนะ ใครอย่าแกล้งเอาคลิปฉันไปทำอะไรนะ ฟ้องนะเว้ย ฟ้องใคร ฟ้องพ่อกู ฟ้องเสด็จพ่อที่ ทำฉันเกิดมา หยอกอันนี้คือเราพูดเรื่องในไพ่นะ เออ อย่าอิน คือแบบเพราะว่าเราเข้าใจไงหัวอกคนที่เขาเป็น คนที่เป็นครอบครัวเนาะเขาก็เจ็บช้ำเนาะเราก็พยายามสื่อ เหมือนจิตเขาหลายๆคนอะที่เป็นบุคคลที่เป็นเมียหลวงนะเขาสื่อมาที่เราอะ คือพลังงานอะเขาสื่อมาแล้วก็ ให้เราแสดงออกไปไงแทนเขา อันนี้คือสิ่งที่ ครูบาอาจารย์คือ ไปนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็จะรู้เอง อธิบายบ่เป็นว่า นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะรู้เองถ้าเราปฏิบัตินะ มันก็จะสื่อมาแล้วก็ให้เราสื่อออกไปเหมือนบางคนเขาเจ็บปวดมากอะไรเงี้ยเขาแบบไม่มีใครช่วยเขา เป็นสื่อกลางให้พูดแบบระบายความรู้สึกของเขาที่มันอัดอั้นอยู่ในใจ ส่วนลึกของเขาเนี่ย คือมันไม่มีทางออก อย่างน้อยเราก็เป็นสื่อกลางให้ไงคือสื่อออกมา ถ่ายทอดออกมาอารมณ์ของเขา และสิ่งเหล่านี้ก็คือ เราก็เปิดตามพลังงานของไพ่ก็คือ เขาบุคคลเหล่านั้นเขาส่งพลังงานมาให้เรา มันก็เรียกว่าอะไรนะพลังงาน ตรงกัน มีบุญสัมพันธ์กัน นั่นแหละถึงจะเชื่อมกันได้แล้วก็ connect มาเอง เกิดขึ้น ให้เราอ่าน ความรู้สึกของเขาที่เกิดขึ้นและเรื่องราวที่เกิดขึ้น นั่นแหละ ต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวล นะครับผม ไม่เชื่อก็ ไปปฏิบัติครับผม ของดีของแท้ของเดิม ทุกคนมี ปฏิบัติ ครบแต้มเมื่อไหร่ก็จะรู้เอง ศีลครบทุกอย่างครบ แต่ถึงตอนนั้นก็คือชีวิตคุณจะต้องอยู่คนเดียว มีผัวมีลูก เออไม่ใช่มีผัวมีเมียก็ต้องเลิก ถ้าศีลเสมอกันโอเคไม่เป็นไร หมายถึงถ้าศีลไม่เสมอกันนะต้องได้เลิกมีเรื่องต้องให้เลิก เดี๋ยวท่านจะจัดสรรเอง แล้วน้องเองเป็นไงวะอร่อยเปล่า ไม่สบายเหรอ เฮ้ยคุยกับเองนะเว้ย แน่ อีหญิงมีหญิงไม่คุยเอ๊ะ วิลืมไพ่สรุป อ่ะ stop นะคะแล้วก็จะมาเล่าไพ่สรุป ครับผม